คนมากันครบฮะ ไปกันเลยนะครับเกมแรกครับ ช่วยกันไปครับ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนนะครับเกมเริ่มแล้วนะครับแต่มันยังดีเลย์อยู่นะครับสองนาทีครับ วันนี้ ขออะไรไม่มากครับขออย่าให้เน็ตปิงก็พอครับผม เกมแรกของวันนี้ครับกับรอบสามทุ่มครับ
สายบันเทิงเพลินกันวาง
เรามาดูครับลายเครื่องบินครับมาทางบริเวณโรงสีครับ แล้วบิมาซากิครับหอนาฬิกาครับแล้วก็ไปทางหมู่บ้านริมน้ำครับ เจ ที ที เอ็ม ครับเนี่ยมาเต็มชื่อเลยครับ เจ ที ที เอ็ม ฮะ โดดลงไปแล้วครับบริเวณแคปทาวน์ครับ และหมายเลขสองครับจากที่ของสราเวียม้าลายฮะ วันนี้ม้าลายพวกนี้มานั่งหรือเปล่าไม่รู้ฮะ สราเวียหนึ่งครับ สราเวียหนึ่งครับลงไปบิมาสรากิครับแล้วหมายเลขสี่ครับจากที่ของพีซีครับมาในนามของ เอ็น เอส ครับ เอส หรือว่ารายชื่อพี่ดูดูผิดนะขอดูแป๊บหนึ่งฮะ ไม่นะครับของพีซีนะครับ หมายเลขห้าครับ จากที่ของบอยนะลงมาบริเวณโรงสีนะครับภาพมันกระตุกแบบนี้มันปิงที่ใครวะเนี่ยปิงที่ผู้เล่นนะเรามาดูหมายเลขหกกันครับ ขอเน้นที่หัวนะครับเอสด้าครับ เอ ที เอ็น กูน็อตครับแล้วท็อปสรอนครับท็อปตองฮะสเลเยอร์ครับจากที่หมายเลขเจ็ดครับลงมาบริเวณหมู่บ้านริมน้ำนะครับ ยูโนครับโฟลิเวอร์ครับ ทูสราวฮะ โอ้โหทูสราวเอ็กซ์ตร้าครับโอ้แล้วเอสก็ไปเก็บ ที เค มาแล้วหนึ่งคิวสองคิวแล้วครับแล้วหมายเลขแปดครับจากที่ของ เอฟ เค พี ครับลงมาบริเวณโกตาตัวนะครับมาดูที่ของ ที เอ็ม แซด Victor กันหน่อยครับลงมาบริเวณหอไอหอนาฬิกาครับ เอส ที เค ครับ เอ ส ที เค ลงมาอูเรือครับ บี เค พี ครับ บี เค พี ครับโรงงานนะครับแยกกระจายกันลงกันตอนนี้ต้นกล้าครับเหลือคนเดียวแล้วครับลงไป บริเวณ บิมาสกิหรือคาทูลิสไม่แน่ใจนะครับดันเข้ามาบิมาอาจจะเจอของที่ ซาเวียก็ได้ฮะ ครับซาเวียโอ้ซาเวียดีดตัวมาไวนะอ๋อยังไม่ออกครับบางคนยังไม่ออกครับ หลุดตำแหน่งอยู่คนหนึ่งครับฮันเตอร์ศูนย์เจ็ดฮะ ที เค หวานใจครับ ตอนนี้หวานใจ หวานใจได้มาหนึ่งคิวนะครับ เรามาดูกันครับว่า ที เค เจอกันไหมครับสำหรับที่ของสตาเวียขยับเข้ามาแล้วมีรถครับเอารถไหมฮะ ไปกันต่อที่ที่ของ บี เค พี ครับ ความมือของเขาเหมือนจะมีที่หนึ่งครับในบริเวณหมู่บ้านริมน้ำครับหรือไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ที่ของเขาก็ได้ครับ เอ ส ที เค ครับลงมาอู่เรือครับก็ยังฟาร์มกันอยู่ พี เอ็ม ส ครับ วิกเตอร์ครับนอริสครับและวันจอดครับจอดตัวนี้ครับเดอะเบสฮะ หรือแปดครับจากที่ของ เอ เอฟ เค พี ครับ ที่จะจำคนไหนดีว่า เอ เอฟ เค พี เนี่ยเป็นเฟรเลยนะ ตัวเลเยอร์นี่จำจำง่ายอยู่ชื่อมาแล้วขอหน่อยฮะขอของหน่อยได้ไหมฮะ มาดูครับว่าได้ของดีหรือไม่ฮะโอ้เสื้อเกราะยังไม่มีเลยครับ ของโคตรเกลือ ดาด้าดันเข้ามาปืนมีแล้วนะครับดาด้าครับ เป็นหกสิบนัดกับ พีเก้าสิบครับ เปิดมาโอ้โหของเหลืองของดีมากเลยครับเอเดตอนนี้ได้มาทั้งหมดสามคิวครับเสียไปหนึ่งคนครับ จากที่ของพี่สตีครับดีดไปบริเวณหอดูดาวเรามาดูมุมสูงๆตรงนี้ครับสรามาฮะสมาเดินขึ้นเขามาเลยฮะ ถึงต้นมะพร้าวนี่ฝากเอามะพร้าวไปสักลูกหนึ่งไว้ช่วงนี้มีใครกินมะพร้าวบ่อยหรือเปล่าครับ ต้องระวังนะกินมะพร้าวเยอะไม่ดีต่อสุขภาพนะ สราเวียม้าหนึ่งครับ ไม่ใช่ซาเวียม้าหนึ่งครับซาเวียหนึ่งอะโอ้พี่งงสับสนไปหมดแล้วที่ที่สองคือซาเวียม้าอะไรครับเป็นซาเวียม้าหนึ่งเขาเฉยแล้วทีเคครับคนสุดท้ายโดนเก็บออกจากเกมไปแล้วฮะจากตี้ของใครครับเมื่อกี้ เปิดไปแล้วครับบริเวณเนินตรงนี้ บวกกันอยู่ครับ น่าจะเป็นตี้ของใครเจจีหรือเปล่าครับไม่ใช่ครับยังไม่ใช่เจจีครับ ปาระเบิดจะย้อยลูกนี้ครับโรมิโอปาขึ้นไปแล้วกำลังจะขึ้นไปชาร์จด้านบนครับเรามาดูครับว่าโรมิโอจะขึ้นหรือไม่ครับแล้วจวดขึ้นไปแล้วฮะ วิ่งไปแบบไม่คิดอะไรปาระเบิดไปหนึ่งทีครับคิดก่อนครับตอนจังหวะแบบนี้คิดแล้วคิดแล้วครับคิดอะไรขึ้นโอ้โหแล้วได้มาหนึ่งน็อกดาวน์แบบนี้ยังไงครับ ซ้ำออกจากเกมทันทีครับ กลายเป็น พี เอ วาย ครับ ที่อะไรครับที่โดนไปครับเมื่อกี้ ที่หมายเลขแปดครับ เอ เอฟ เค พี ครับแล้วดันลงไปบริเวณแคปทาวน์บอกได้เลยว่ามี เจ้าถิ่นอยู่หนึ่งตี้ฮะ กับบริเวณแคปทาวน์นะครับ มาเชียร์ บี เค พี ฮะ บี เค พี ช็อตครับ บันช็อตหรือเปล่า เขาไม่ได้ใส่วันมาด้วย เอาแล้วมาดู บี เค พี ฮะตอนนี้ บี เค พี พยายามสับไปบริเวณเนินเจอกับตี้ของยิงหัวเน้นๆนะเหมือนจะได้น็อกดาวน์ครับโอ้ my god กำลังดันเข้าไปฮะ โอ้ my god ดันเข้าไปแต่ยังแบบนี้ยังไม่ดาวนะครับนึกว่าจะดาวตอนแรกฮะ เลเวลอัพพยายามเคาะไอวอลทิ้งครับ แล้วได้มาทั้งหมดสองคิวครับแล้วได้ไม่น็อกดาวน์ฮะ น่าจะเป็นดาด้าครับชุดนี้ เป็นท็อปสองครับโดนเก็บไปอีกหนึ่งคนนะฮะ อ๋อเน้นหัวโอ้แล้วกลายเป็นดาด้ารอดคนเดียวครับโอ้เราไปดูที่ของบอยนะฮะกำลังฟาร์มมาบิมมาสกิครับ พิศรีครับได้มาทั้งหมดสามคิวแล้วครับสตาเวียตอนนี้ยังอยู่ครบตี้กันเลยทีเดียวครับจวดรถแล้วฮะ ขับรถครับ ไล่ล่าหาคนครับ ซาเวียมาลายฮะอู้โดนเปิดมาจากบริเวณฝั่งอู้และสวนกลับไปล่วงสอง โอ้โหเปิดแบบนี้ฮะเปิดแบบนี้บอกได้เลยว่า จังหวะสวนน่ากลัวมากครับหายไปอีกสองคนครับ น่าจะเป็นที่หมายเลขแปดครับ เอ เอฟ เค พี ครับ เหลือศูนย์สองครับ โดนเปิดมาแล้วเรียบร้อยครับกลายเป็นสราวิทอาร์ไฟครับ เก็บเอาจากเกมไม่ได้ได้มาทั้งหมดสี่คิวครับที่ของสราเวียมาลายฮะ เอเดมกำลังจะดันขึ้นมาแล้วเหมือนกันครับ ซาเวียครับเคลื่อน position มาเล่นบริเวณเนินเทพครับ เดตอนนี้ก็มีสามคิวอยู่ในมือ บอยนะยังไม่อ๋อได้ไปแล้วหนึ่งคิวครับเป็นบอย บอยบอยฮะ ดันขึ้นไปบริเวณพีครับแล้ว เลเยอร์ครับผม โฟลิเวอร์ครับ ทูสราวครับเอ็กซ์รัส เอ็กซ์รัสเอ็กซ์รัสครับ ทีมเซตครับ <coughs> อุ้ยทีมเซตจ่อๆแบบนี้ครับวิกเตอร์ครับ วิกเตอร์ดึงให้เพื่อนสวยนะ นี่ครับก็ไม่ฝืนครับ รู้ว่าเสียเปรียบวิกเตอร์ถอยทันทีฮะ น่าจะเจอกับตี้ของไก่นอ เมื่อกี้ที่ยิงกับตี้ของขอที่เน้นหัว ขอหัวเน้นๆเป็น บี เค พี ครับ บี เค พี ยังไม่ได้ขยับออกจากตรงนี้ครับแล้วโดนบาเลตจอบไปโอ้โหขวามือเข้าขยับเข้ามาใกล้ๆกับ บี เค พี โดนเปิดมาหลังมาหน้ามาอุ้ยโดนชาลูกซองชาลูกซองแล้วกลายเป็นที่ของ ที เอ็ม แซด ครับไปเก็บ บี เค พี ออกจากเกมมาได้ บี เค พี นะครับได้มาทั้งหมด สามคิวนะครับเสียไปอีกสามคิว
โซราย่าวอนพรมขอบคุณหนึ่งร้อยสตาร์นะครับ เจ ที ที เอ็ม สแตนงับ
ขอบคุณ เอฟ ทรี เจ ที เอ็ม ครับส่งดาวให้พี่ทุกวันกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับน้องโสระยาวันพรหมนะครับ ฝากกดหัวใจให้สาวคนนี้กันหน่อยแล้วกันฮะ หมายเลขสิบครับ เอ ซี เค ครับ ดันเข้ามาบริเวณเขตเพาะปลูกครับสามสิบสองคนครับเกมแรกมาแบบตึงๆ ตึงๆแบบนี้หรือเปล่าครับ อันนี้มันตึงอะ อันนี้ตึงครับผม ยุงลายรักรินนะโอ้โหบอกรักออกสตรีมมาแบบนี้ มันต้องมี ทุกช่วงสมัยกันเลยฮะสเลเยอร์ครับ เรามาดูสเลเยอร์กันหน่อยเหมือนจะได้หนึ่ง kill เลยครับ X Flash เออกับที่ของ ดี เอ็ม แซด Victor ครับ Victor สวนกลับมาร่วมไปสองคนเลยครับ Victor ยังคมเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนะสำหรับสรีเอ Victor ครับแล้วสลับไปยังไงครับสเลเยอร์ครับได้มาหนึ่ง kill เสียไปสองครับแล้ว Victor เสียมาหนึ่งคนครับได้มาทั้งหมดห้า kill ฮะ ยี่สิบเก้าคนเลยครับตอนนี้เหลือยี่สิบเก้าคนครับแล้ววิกเตอร์ดันเข้าไปในโรงไฟฟ้าครับเรามาดูที่ของ X Flash กันบ้างครับถอยออกมาจากบริเวณโรงไฟฟ้าเรียบร้อยฮะ ลุ้นกันครับว่าวงต่อไปจะไปที่ไหนครับพี่ว่าเนินเทพครับ วันจอดครับเดอะเบสครับ และเนินเทพจริงๆฮะ มันจะมีที่ของสลาเวียครับที่ขยับมาเล่นบริเวณเนินเทพครับนี่ฮะ เขาซ้อมทีมไปด้วยครับเล่นเอาไว้เล่นในรอบ regular season ด้วยฮะ ต้องใจเย็นครับ จากสายแอตแทกเกอร์โอ้โหเล่นคู่นี้ฮะ เรามาดูครับ ตาวิจบโรเมโอครับแอบแฟบครับ ยูนี ยูนิสรี ไอดีสรีครับ บอลกอดกับแอตแทกเกอร์ฮันเตอร์ครับ โอ้โห แล้วพีซีตอนนี้ล่วงไปแล้วสองคนครับเจอกับใครครับบริเวณน่าจะเป็นที่ของ A ซี เค หรือเปล่าฮะ ต้องรอดูครับ เป็น เอ ซี เค จริงๆครับ เอ ซี เค ไปเก็บมาได้ทั้งหมดสองคิวครับ ยุงลายนักเรียนนะเก็บมาได้ครับ และสวนมาได้หนึ่งน็อกดาวน์ฮะจากที่ของพีซีโอ้โหเปิดเข้าหัวจากตรงนี้ครับ เป็น เอ ซี พี ครับโดนเก็บออกจากเกมไปหนึ่งแล้วหลังเข้ามาได้วอลปิดมาได้ยังไงครับม้วนมาแล้วม้วนมาแล้ว ได้วอลปิดหนึ่งทีครับคว้าลูกสลองบาบัมโอ้แล้วได้ด้วยครับสตาร์ไมครับช็อตแบบนี้สตาร์ยังนิ่งพอฮะ ก็รอจังหวะครับรอจังหวะจริงๆครับโอ้โหเปิดหัวร้อยเก้าสิบสี่แล้วใส่เลยครับ หนึ่งหนึ่งครับช็อตนี้ โอ้เรามาดูกันนะครับ หนึ่งหนึ่งกับกูไก่เคนะครับ แต่ว่าปิดขวามาครับเลือดไม่มีครับ เอ เค สตาร์ไมเหมือนจะกลมกลิบเลยฮะ ไมบอกตอนแรก โดนไล่โถมไปตอนนี้ไล่เขากลับครับ แล้วจะเจ้าแบบนี้สบายโอ้โหจะถอยมาฟาร์มครับจะถอยมาฟาร์มเนี่ยไม่ต้องฟาร์มกันเลยครับยิงกันดีกว่าครับ ฟาร์มก่อนหายวอนะ มาเลยครับซ้ายมือครับเปิดไปกับลูกสองใต้วอปิดมาครับ เอ็ม พี สี่สิบ กับลูกสองครับ เรามาดูครับว่าใครจะได้เหลี่ยมกันครับระหว่าง เอ็ม พี สี่สิบ แล้วสมัยกับขวา ระเบิดมาแล้ววิ่งปาดันไปหา ทางขวายังไม่เจอครับเรามาดู กูไก่เคนะครับ โอ้โหโดนระเบิดมาตอนนี้เลื่อนเหลือร้อยกว่าเหลือกว่าแล้วตามไปแบบนี้ครับเจอกันแน่จะเอแน่นอนครับสมัยครับสมัยน่าจะขึ้นไปบริเวณด้านบนเลยครับนี่ครับเข้าหยับเข้าวงมาแล้วหาเหลี่ยมยิงจากทางซ้ายครับ แล้ว กูไก่เคน่าจะรู้ตัวไหมครับเหมือนจะรู้ตัวโอ้โหวิ่งขึ้นไปเหลี่ยมนี้ฮะ อืมได้เรียบร้อยครับกลายเป็นสมัยครับไปเก็บตี้ของ เอ ซี เค ออกจากเกมไม่ได้ครับอีกหนึ่ง อีกหนึ่งตี้ตอนนี้ครับ ปีซีครับได้มาแล้วทั้งหมดหกเจ็ดคิวครับ บอยนะได้มาทั้งหมด สี่คิวก็ไปยิงกับใครบอยนะเมื่อกี้รู้ไม่ทันนะ
โคป้าแปดสิบเก้า
สราเวียก็บวกกันแล้วครับบริเวณเนินเทพครับเรามาดูช็อตนี้ครับเอติเกอร์จะเล่นยังไงในเมื่อเจอ มีผู้เล่นเข้ามาอ่า ย้อยๆโอ้ยโดนสองคนโดนสองคน แล้วโดนแบบนี้ครับระเบิดมีสักลูกไหมแล้วไม่มีโอ้โหโดดยิง โดดยิงโดดยิงแล้ว ไอ้วอตี้ใครครับเมื่อกี้ เป็นที่ซาเวียกันมาลายเจอซาเวียนะครับเหลือสราวิทคนเดียวครับสราวิทออกมาจากบริเวณเนินเทพได้อยู่ฮะ แต่มันจะไปต่อยังไงเจเจมครับตอนนี้หายไปอีกหนึ่งตี้ครับ สราเวียครับได้มาทั้งหมดสองคิวนะครับยังอยู่ในกลางงงกันเลยฮะแล้วมาเลขห้าครับจากตี้ของบอยนะตอนนี้สี่คิวอยู่ในมือเรียบร้อยครับเราไปดูดาด้าหน่อยครับโอ้โหดาด้าจะเข้าวงได้ไหมครับ ทีมเซตกับเลาะเนินขึ้นมาแล้วครับซ้ายมือมีหนึ่งตี้ขวามือมีหนึ่งตี้ฮะ สาเวียมาลายครับโดนเก็บออกจากเกมไปอีกหนึ่งคนครับ สมายดันมาครับมีรถกลับเข้ามาซะด้วยครับ ซ้ายมือมาครับสมายเลาะเลาะหลอกเยอะ เราไปดูที่หมายเลขห้าครับ บอยนะ
สายบันเทิงเพลินกันหวาน
สวัสดีวัยรุ่นทุกคนด้วยครับ รอบดึกครับ ซี ไอ เอ ซี ไอ เอ Victor นะครับ หกคิวไปแล้วครับสำหรับที่นี้ฮะ นกบูกับจากที่ของบอยฮะบอยนะแล้วโอ้โหซาเวียไปเก็บที่ของ เอส เอส รามายมาได้อีกหนึ่งคนครับ สิบเอ็ดคนสุดท้ายครับ วงก็ยังอยู่บริเวณเนินเทพครับบ้านโรงพยาบาลยังติดวงอยู่หน่อยนึงครับ ดาด้าครับยังแบกทีมมาได้อยู่ตอนนี้ แล้วเห็นครับวิกเตอร์เห็นดาด้าครับรอดูครับเล็งเล็งแบบนี้โอ้โหจะเล็งจะจะยิงหัวนะครับแต่ว่าไม่ได้เขาขยับก่อนนะ โอ้นี่ครับเปิดไปแต่ไม่ดาวครับ โอ้ย ยังตั้งไอวอลปิดตัวเองไม่ได้ฮะ ต้องคอยดูครับซาเวีย ดาเหมือนจะโดนสองทางกันแล้วเรียบร้อยครับกลายเป็นปอนก๊อตครับเก็บที่ของของเน้นที่หัวหูหัววัวนะ ซาเวียดันลงมาครับเจอที่ของเจ เอ่อ ที เอ็ม แซด ครับ บริเวณเนินล่างครับแล้วบอยนะมาหรือเปล่าครับบอยนะมาอีกหนึ่งตี้ครับมาแจมครับจังหวะเขาบวกกันอยู่ครับบอยบอยพยายามไปเข้าไปแล้วล่วงไปหนึ่งคนครับจากตี้ของ ที เอ็ม แซด ครับแล้วล่วงไปเหมือนจะดึงได้ด้วยฮะ ใครล่วงครับโอ้โหวิกเตอร์เขาล่วงครับแล้ว ซี เอ็กซ์ วันช็อตครับวันช็อตจะดันขึ้นมาได้ไหมครับในเมื่อเหลือคนเดียวซ้ายมือเข้ามาจากตี้ของซาเวียแล้วซาเวียไม่มีใครร่วงครับซาเวียตอนนี้กดไปทั้งหมดหกคิวครับซ้ายมือซ้ายมือแล้วเก็บไปได้อีกแล้วยังไงครับล้อสไลด์เนินขึ้นมาเจอที่บอยนะบริเวณด้านบนครับเปิดบาเรียไปแล้วร่วงไปหนึ่งแล้วครับนอกวงแบบนี้ไม่น่าจะดึงฮะ บอลก็ต้องปล่อยออกจากเกมไปครับซ้ายมือมีมาเรามาดูคนนี้กันนะ คนนี้ใครอยู่บนวะ เป็นคนนี้ที่อยู่บนสุดครับกับเบอร์หนึ่งฮะ โอ้โหก็เจ็บๆกันเลยจาก เอ เค ครับสไตล์เวตอนนี้มีห้าคิวเรามาดูบอยนะครับบอยนะก็เอาเรื่องจัดๆกันเลยนะครับไปเก็บมาได้หนึ่งคิวครับหกคิวอยู่ในมือนะครับ ห้าคนสองตี้ครับเราของซาเวียกับบอยนะครับซ้ายมือเหลี่ยมซ้ายมือขึ้นได้อยู่หรือเปล่าครับบอยกดลงมาจากบริเวณด้านบนครับโอ้โหจังหวะจะไปชาร์จครับคนโคบล่วงไปโดนรถโดนชนก็โดนหลบรถ กระโดดหลบรถแอตเกอร์เข้ามาล้วงแบบนี้ยังไงฮะเราดูครับซ้ายมือซ้ายมือยิงมาไม่ได้ครับด้านบนด้านบนยังไงโอ้โหล่วงไปอีกหนึ่งครับเหลือฮันเตอร์ครับฮันเตอร์โซเจเปิดมาแล้วเรียบร้อยเป็นบอยนะครับที่เก็บคิวคว้าอันดับหนึ่งไปได้ครับได้ไปทั้งหมดแปดคิวนะฮะ เกมแรกก็เอาเรื่องกันแล้วครับ